ชื่นชีวิตจิตใจรักคู่อาไทยเราในอารมณ์ ที่กับน้องชื่นชมทุกสิ่งเกลียวกลมที่ลงฤทัย ชื่นในรักฝากคำฝังจิตใจจำน้อมนำกันไป เธอให้ฉันมั่นใจเราชื่นชมในฤทัยไม่จาง
แม้วันไม่สดชื่นแม้คืนจะเปล่าเปลี่ยว
ถ้าเราจะพูดถึงสุนทราภรณ์เนี่ยนะครับ มันมีความหมายหลากหลายเสียเหลือเกินนะครับ มันมีความหมายถึง เริ่มต้นก็คือคุณครูเอื้อสุนทรสนาน ผู้ที่เป็นจุดเริ่มต้นของ สุนทราภรณ์แล้วก็ท่านก็ใช้ชื่อสุนทราภรณ์ในการเป็นนามแฝงขับร้องเพลงตั้งแต่ ปี 2479 80 แถวๆนั้นเลยนะครับ ก่อนที่จะตั้งวงดนตรีสุนทราภรณ์ด้วยซ้ำไป ก็นับว่าเป็นวงดนตรีที่ ยืนยาวยืนหยัดยาวนานมากที่สุดในประวัติศาสตร์ คีตศิลป์ของประเทศไทย เพลงสุนทราภรณ์ หมายถึงกลุ่มเพลงที่ผู้มีอัจฉริยภาพในวงการดนตรีของไทยตั้งแต่ประมาณปี 2480 เรื่อยมาจนกระทั่งประมาณปี 2520 ต้นๆเนี่ยนะครับ ร่วมกันแต่งประพันธ์ไว้ น่าจะมี 2,000 ถึง 3,000 เพลง นะครับ
เวลาเราพูดถึงคำว่าสุนทราภรณ์ในตอนนี้เนี่ยนะคะก็ประกอบด้วยองค์ประกอบ3ประการด้วยกันนั่นก็คือวงดนตรีสุนทราภรณ์ซึ่งก่อตั้งขึ้นมาเป็นลำดับแรกนะคะโดยคุณตาหรือว่าคุณครูเอื้อสุนทรสนานในปี 2482 นะคะ วงดนตรีสุนทราภรณ์เนี่ยก็เป็นวงดนตรีที่มีลักษณะเฉพาะตัวนะคะไม่เหมือนใครก็คือ1ก็คือเป็นบิ๊กแบนด์นะคะซึ่งพัฒนามาจากแจ๊สแบนด์อีกทีหนึ่งแล้วก็เป็นวงดนตรีที่เล่นเพลงของตัวเองนะคะซึ่งประพันธ์โดยคุณครูเอื้อสุนทรสนานแล้วก็ครูเพลงของสุนทราภรณ์นะคะจะไม่เล่นเพลงของ ที่อื่นข้างนอกแล้วก็จะมีนักร้องประจำวงของตัวเองนะคะอันนี้เป็นลักษณะเฉพาะตัวของวงดนตรีสุนทราภรณ์ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราก็ทำงานต่อเนื่องมายาวนานปีนี้ปีที่ 82 ปีนะคะเรากำลังจะฉลองครบรอบ 82 ปีวงดนตรีสุนทราภรณ์ในวันที่ 20 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะ ต่อมานะคะองค์ประกอบที่2ก็คือโรงเรียนสุนทราภรณ์การดนตรีซึ่งคุณตาหรือคุณครูเอื้อสุนทรสนานก่อตั้งขึ้นในปี 2512 นะคะท่านก็มีดำริว่าอยากจะให้ นักร้องเนี่ยรู้โน้ตนะคะจะสามารถที่จะร้องเพลงแล้วก็พึ่งพาตัวเองได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเพลงสุนทราภรณ์ที่ครูเพลงของสุนทราภรณ์เนี่ยร่วมกันแต่งขึ้นเนี่ยมีลักษณะเฉพาะตัวนะคะไม่เหมือนใครท่านก็อยากจะถ่ายทอดวิถีของเพลงสุนทราภรณ์เอาไว้นะคะมีที่เดียวโรงเรียนสุนทราภรณ์ การดนตรีนะไม่มีที่อื่นใดอีกแล้วก็จะสอนโดยครูของสุนทราภรณ์หรือว่านักดนตรีจากวงดนตรีสุนทราภรณ์ซึ่งปัจจุบันเราก็ยังเปิดทำการเรียนการสอนอยู่นะคะมีนักเรียนมากมายทีเดียวที่จบการศึกษาจากโรงเรียนสุนทราภรณ์การดนตรีแล้วก็ลำดับสุดท้ายค่ะองค์ประกอบสุดท้ายของเราก็คือมูลนิธิสุนทราภรณ์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2545 โดยคุณแม่นะคะคุณอติพรสุนทรสนานเสนวงศ์เนี่ยมีดำริว่าอยากจะมีส่วน ที่เป็นองค์กรที่ไม่หวังผลกำไรที่ต้องการทำหน้าที่ในเรื่องของการเผยแพร่และก็อนุรักษ์เพลงสุนทราภรณ์โดยเฉพาะค่ะ
ในความทรงจำนะก็จำได้ว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ทำงานหนักมากนะแล้วก็ วันวันหนึ่งเนี่ยจะเห็นแต่คุณพ่อเนี่ย นั่งโต๊ะเขียนหนังสือคืองานคุณพ่อมีหลายอย่างใช่ไหมฮะมีทั้งแต่งเพลงมีทั้งเขียนบทละครละครก็มีทั้งวิทยุมีทั้งโทรทัศน์เขียนนวนิยายเขียนเป็นคอลัมนิสต์แล้วก็ทำบทหนังสารพัดที่จะทำเยอะแยะมากเลยนะเพราะนั้นวันๆหนึ่งคุณพ่อก็มีแต่งานทำคุณพ่อเนี่ยปกติเป็นคนเฉยนะไม่ค่อยพูดคืออาจจะทำงานเยอะเกินไปใช้สมองมากก็ไม่ค่อยได้พูดนะแต่เป็นคนใจดีมากอารมณ์ดีมากนะฮะ ต้นแบบที่เราดูจากคุณพ่อเนี่ยนะก็คือว่า ความซื่อสัตย์คุณพ่อนี่จะเป็นคนที่ซื่อตรงมากแต่มีความรู้สึกว่า เมื่อมีผลงานออกมาแล้วเนี่ยนะฮะแล้วคนเอาไปฟังเนี่ยแล้วชอบอุ้ยเพลงนี้เพราะอย่างนั้นเพลงนี้คนนั้นร้องได้อะไรเงี้ยโอ้ยชื่นใจมากเนี่ยเพราะฉะนั้น ชีวิตเนี่ยมันมีความสุขจากอันนี้มันไม่ได้มีความสุขจากผลงานที่เป็นตัวเงิน
สุนทราภรณ์นะคะจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นเหมือนครอบครัวนะคะตั้งแต่เด็กเนี่ยก็ วงดนตรีเนี่ยหรือว่าโรงเรียนเนี่ยก็คือจะอยู่ใน เขตรั้ว บ้านเดิมของคุณตานะคะแล้วก็คุณยายก็คือจะเป็นโรงเรียนด้วยแล้วฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นที่ทำการของวงซึ่งในอดีตเนี่ยตอนที่ไข่เกิดมาเนี่ยก็จะเป็นมีหัวหน้าวง คนก่อนหน้านี้ก็คือครูดำพูนสุขสุริยพงษ์รังสีหรือที่ใครเรียกว่าพี่ดำเนี่ยแล้วก็มีนักร้องอีก 2-3 ท่านที่อยู่ที่นั่นนะคะแล้วก็เวลาปิดเทอมเนี่ยไข่ก็จะไป พักอยู่กับคุณยายนะคะช่วงปิดเทอมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเติบโตมาโดยที่เห็นนักร้องในยุคนั้นแล้วก็เห็นพี่ดำหัวหน้าวงเดินเข้าเดินออกกันซ้อมดนตรีกันเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นเหมือนอะไรที่เราเห็นแล้วก็ผูกพันมาตั้งแต่เด็กๆคุณแม่เคยเล่าให้ฟังนะคะใครก็คงไม่ทันที่คุณตาได้แต่งเพลงแต่คุณแม่ก็เล่าให้ฟังว่าคุณตาเนี่ยท่านเป็นนักดนตรีที่มีกระดาษกับปากกาเนี่ยพกติดตัวใส่กระเป๋ากางเกงเนี่ยไปด้วยทุกที่ แล้วก็ถ้าท่านได้แรงบันดาลใจเหมือนได้ยินเสียงอะไรที่ท่านรู้สึกว่ามันถูกใจมันเพราะหรืออะไรเนี่ยท่านก็จะร่างออกมาเป็นโน้ตเพลงนะคะแล้วก็จะส่งต่อ ให้กับนักดนตรีในวงเนี่ยเอาไปขยายหรือไปเรียบเรียงเสียงประสานอีกทีนึงซึ่งแรงบันดาลใจของท่านเนี่ยมันก็ได้จาก หลายที่มากมายทีเดียวอย่าง ที่เมื่อก่อนคุณตาชอบเลี้ยงนกเขาที่บ้านนะคะ มีเยอะเลยก็บางทีท่านก็ได้ยินเสียงนกเขาขันอะไรท่านก็สามารถที่จะเอามาปรับ ใช้อยู่ในเพลงต่างๆอย่างเพลงนกเขาไพรหรืออะไรซึ่งเนี้ยก็มาจากแรงบันดาลใจ ที่เป็นชีวิตรอบๆตัวหรือเป็นสิ่งที่ท่านชอบจริงๆเป็นงานอดิเรกของท่านนะคะแล้วก็อีกหลายเพลงเลยที่ไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยท่านก็สามารถที่จะสร้างเพลงขึ้นมาได้ไม่ได้จำกัดคุณตาเป็นคนที่มีระเบียบวินัยสูงมากนะคะแล้วก็เป็นคนที่ตรงต่อเวลามากๆนะคะจริงๆต้องไม่ได้บอกว่าตรงต้องบอกว่าก่อนเวลาด้วยซ้ำ อย่างเวลาที่ไปงานหรืออะไรท่านก็จะไปล่วงหน้าเสมอไม่มีการสายไม่มีการอะไรเลยซึ่งสิ่งนี้สืบทอดมาจนถึงหัวหน้าวง ก็คือพี่ดำพูนสุขศิริยพงษ์รังสีซึ่งเป็นหลานของท่านนะคะแล้วก็หัวหน้าวงคนปัจจุบันของครูณรงค์เนตรเจริญเรื่องระเบียบวินัยเป็นเรื่องที่ท่านให้ความสำคัญมากนะคะตลอดจนการฝึกซ้อมเพลงต่างๆท่านก็เป็นคนที่ดุ แล้วก็ สมัยนี้ต้องใช้คำว่าเป๊ะมากนะคะในเรื่องของการฝึกซ้อมต่างๆคือท่านนี่ดุเลยทีเดียวคุณตาก็เป็นคนที่รักครอบครัวนะคะติดบ้านท่านเนี่ยไปทำงานเมื่อก่อนเนี่ยทำงานเป็นข้าราชการที่กรมโฆษณาการแต่ทุกกลางวันเนี่ยท่านจะ กลับมาทานข้าวกลางวันที่บ้านเป็นกิจวัตรนะชอบทานอาหารที่บ้านมากนะคะชอบให้คนที่บ้านเนี่ย แม่บ้านที่บ้านเนี่ยทำอาหารนะคะแล้วก็ท่านเป็นคนที่ใจดีอบอ้อมอารีนะคะแล้วก็ เหมือนกันในเรื่องของการแต่งกายระเบียบวินัยเนี่ยก็เคยได้ยินรองศาสตราจารย์ดร.คุณหญิงวินิตาดิถียนต์นะคะศิลปินแห่งชาติท่านเนี่ยเป็นเพื่อนนักเรียนมาแต่คุณแม่และท่านก็ชอบเล่าให้ฟังว่าท่านจำได้เลยว่าคุณครูเอื้อเนี่ย แต่งตัวเนี้ยบมากในสมัยนั้นที่คนไทยยังสบายๆอยู่จะไม่ชินในการใส่สูทคุณตาก็ไม่ว่าจะไปงานไหนเนี่ยคุณมามักจะแต่งตัวเรียบร้อยใส่สูทผูกไทเรียบกริบเสมอไม่ว่าจะไปที่ไหนนะคะจนเป็นที่รู้กันแล้วก็ คุณหญิงวินิตาเคยเล่าให้ฟังว่าประทับใจท่านเพราะว่าท่านเนี่ยแต่งตัวหล่อแล้วก็ หวีผมอะไรไม่ว่าจะไปไหนเนี่ยก็คือจะเรียบร้อยไม่เคยจะ สมัยนั้นเรียกว่าไม่เคยหลุดลุกเลยก็ว่าได้นะคะ
ครันครืนดังเพลงสวรรค์ วิมานคนทันลันฟ้ามาไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยโอบกอดกันปลิวไปปลิวไปพร้อมกับเสียงเพลงสุขครานผ่านฟลอเฟื่องฟ้า ร้อนแรงรีราที่ลาและเร่ง ปลื้มดื่มด่ำตามเสียงเพลงสนุกกันคลื่นเพลงเพราะรถละเลงปลุกใจ โลกถูกเวียงวือไปวิมานสำเริงสำราญผ่านอโศกสถานไกล เทพบุตรนางฟ้าไทยยังกลายเต้นไปย้ายไปโยกมา โอทิพสุธาสวรรค์ วิมานคนทันสุขสันต์เริงรา หลับจะอยู่ในนิทรา
ก็ผมขอแสดงความยินดีในโอกาสที่สุนทราภรณ์ก้าวเข้าสู่ปีที่ 82 นะครับ แล้วก็ รู้สึกชื่นชมนะครับว่าเป็นวงที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านาน มีมูลนิธิที่ แล้วก็ผู้คนที่ให้ความสนใจ ทำให้สุนทราภรณ์อยู่ยั่งยืนมานะครับทำยังไงเราจะทำให้วงเนี่ยอยู่คู่กับเราไปอีกนานๆนะครับ ก็ผมคิดว่าก็เป็นการที่เราโชคดีที่ได้มีการรวบรวม ประวัติเป็นอะไรเป็นหนังสือขึ้นมาเพื่อเผยแพร่แล้วก็สืบทอดต่อไปให้นะครับ เพื่อที่เด็กรุ่นใหม่ๆจะได้มาเรียนรู้นะครับ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์ไพบูลย์ สำราญภูตินะครับหรือในนามปากกาคีตาพญาไทที่ท่านได้ เรียบเรียงแล้วก็ทำหนังสือ box set 82 ปีสุนทราภรณ์อนุสรณ์ฝากไว้ 8 เล่มด้วยกัน แล้วก็เรียงลำดับตั้งแต่ พระเจ้าทั้งห้าซึ่งใครก็ทราบดีว่าเป็นชื่อเพลงที่มีความหมายอย่างยิ่งกับชีวิตครูเอื้อ สุนทรสนานคือเพลงที่ท่านร้องเป็นเพลงสุดท้ายตอนที่ท่านป่วยแล้วก่อนที่ท่านจะจากพวกเราไปเมื่อวันที่ 1 เมษายน 2524 นะครับ หนังสือร้อยเพลงดีของสุนทราภรณ์แล้วก็มีประวัติตั้งแต่ประวัติครูเอื้อ สุนทรสนานประวัติของผู้แต่งคำร้องที่เรียกว่าเป็นบรมครูตั้งแต่ครูแก้วอัจฉริยกุลนะครับครูชอุ่มปัญจพันธ์ครูสุรัตน์ภุคเวศครูศรีสวัสดิ์พิจิตรวรการแล้วก็ปิดท้ายด้วยหนังสือเล่มที่ชื่อว่า สุนทรียะมาร์เก็ตติ้ง ทั้งหมดรวมกัน 8 เล่ม ในสุนทราภรณ์เองเราก็ยังไม่เคยมีการรวบรวม ผลงานการเขียนเรื่องของประวัติที่มา เรื่องของเพลงเรื่องของผู้ประพันธ์ทำนองผู้ประพันธ์คำร้อง ไว้มากมายละเอียดลึกซึ้งขนาดนี้ ทุกเล่ม เป็นเล่มที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ทั้งประวัติศาสตร์ไทยและประวัติศาสตร์ด้าน คีตศิลป์ของไทยเป็นอย่างยิ่ง ท่านรู้จักเพลงสุนทราภรณ์ท่านอาจจะไม่รู้เพลงไหนมายังไงไปยังไงท่านรู้จักชื่อครูชอุ่มครูสุรัตน์ครูแก้ว ครูศรีสวัสดิ์ท่านก็อาจจะไม่เคยรู้ว่าท่านเหล่านี้เนี่ยท่านมีที่มาอย่างไงทำไมครูศรีสวัสดิ์ถึงต้องแต่งเพลงเป็นอย่างนี้ทำไมครูชอุ่มแต่งเพลงเป็นเพลงรักหวานจ๋อยทำไมครูสุรัตน์แต่งเพลงเป็นแบบนี้ทำไมครูแก้วถึงเป็นคู่ใจของครูเอื้อทั้งหมดเนี่ยครับมันหาได้หมดเลยในหนังสือ8เล่มนี้ แฟนเพลงสุนทราภรณ์เนี่ยจะต้องชื่นชอบมากๆในการเป็นเจ้าของหนังสือ ชุดนี้
หลับจะอยู่ในนิทราตื่นอยู่ในควันตาฝันฟ้าเฟื่องฟลอใช้ไล
ในโอกาสที่ครบ 82 ปีสุนทราภรณ์เนี่ยผมอยากจะฝากเหมือนอย่างที่ครูเอื้อฝาก ว่าผลงานของสุนทราภรณ์เนี่ยมันเป็นงานชิ้นอมตะ ของประเทศไทยแต่ผมอยากจะบอกว่าของโลก ฝากให้ไว้กับเยาวชนรุ่นหลัง รุ่นผมเนี่ยได้ซึมซับพอสมควรแล้วแต่รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าไม่มีหนังสือชุดนี้ เขาจะไม่รู้เลยว่ามันมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไร นะก็ฝากว่าเป็นเจตนาดีที่ครูเอื้ออยากจะฝากนะครับสุนทรียะ ทางด้านดนตรีโดยเฉพาะยิ่งคือเพลงสุนทราภรณ์ให้กับชาวไทยทุกคน ชุดเนี้ยหยิบขึ้นมาเมื่อไหร่ท่านก็ได้อารมณ์ ได้ความรู้แน่นอนอันนี้ขอยืนยันครับ
ชีวิตจิตใจรักคู่หทัยเราในอารมณ์ รักเธอคนพี่กับน้องชื่นชมทุกสิ่งเกลียวกลมที่รมฤทัย ชื่นในรักปากคำฝันจิตใจจำน้องนำกันไป รักเรามีเธอมีฉันคนใจเราชื่นชำในฤทัยไม่จางแม้วันไม่สดชื่นแม้คืนจะเปล่าเปลี่ยวรักเธอคนเดียวกับน้องชื่นชมกลมเกลียวทุกทาง แสงเงินไม่จางส่อง แสงทองไม่ส่องสว่างรักเรามีเธอมีฉันฝันใจเราชื่นชำในฤทัยไม่จางรักเธอเสมอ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 ในฤทัยไม่จางรักกันนิรันดรไป